ขั้นตอนแรกเราจะล้างสารเคลือบซิลิโคนออกจากเส้นผม โดยใช้แชมพูเปิดเกล็ดผม เอส พี หนึ่ง และน้ำยาดัดสูตรเจล อี หนึ่ง สำหรับผมอ่อนแอ ผสมกับน้ำเปล่า อัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง วิธีการคือ ล้างผมด้วยน้ำเปล่าก่อนหนึ่งครั้ง จากนั้นแบ่งน้ำยาที่ผสมไว้สระผมทั้งหมด สอง ครั้ง แล้วล้างออกให้สะอาด ข้อระวัง ไม่ควรเทน้ำยาลงบนหนังศีรษะโดยตรง หลังจากนั้น หวีแบ่งผม ตัดแต่งทรง แล้วเป่าผมให้แห้งสนิท ขั้นตอนที่สอง เตรียมผสมน้ำยายืดดัดผม ในเคสนี้ น้องนางแบบไม่เคยผ่านการทำเคมีมาก่อน ดังนั้นเราจะใช้ครีมยืดดัดผม เอ็ม หนึ่ง สูตรผมแข็งแรง ในอัตราส่วน เจ็ดสิบ ส่วน ผสมกับเจลยืด อาร์ หนึ่ง สูตรผมแข็งแรง จำนวน สามสิบ ส่วน สำหรับคอนเซปต์งานนี้ เราจะไม่ดัดชิดโคน และไม่ยืดโคนผม น้ำยาจะลงเพียงประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความยาวผมในแต่ละชั้นของลูกค้า เริ่มลงน้ำยาโดยใช้วิธีนอนแปรง ทาให้ฉ่ำทั่วเส้นผม ไม่ว่าจะเป็นสูตรครีมหรือสูตรเจล ต้องทาให้ฉ่ำสม่ำเสมอ เพื่อให้เส้นผมอ่อนตัวได้ง่าย จากนั้นใช้แกนดัดเย็นเช็คความอ่อนตัวของเส้นผม ทิ้งเวลาไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที
ส่วนที่เราดัดข้างบนเราไม่ได้ดัดเราก็ไม่ต้องไปดึงเราจะดึงตรงที่ส่วนที่เราทิ้งน้ำยาอันนี้น่าจะเดินไปประมาณหกนาทีแล้วนะหกนาทีแต่ว่าผมไม่อ่อนตัวหรอกแต่จะทำให้ฟ้าดูว่าการเช็คความอ่อนตัวเนี่ยฟ้าล็อกตรงนี้แค่หนึ่งรอบแล้วกดไว้แต่สิ่งที่ฟ้าจะไม่ให้เลื่อนเลยก็คือด้านขวาแล้วก็ล็อกแล้วก็กดไว้ไม่ให้มันไม่ให้มันดิ้นไม่ให้มันเลื่อนไปเกณฑ์เราจะได้รู้เนาะตอนนี้อยู่สองเซนเห็นป่ะถ้าผมมันยืดเห็นไหม มาดึงออกเห็นไหมมันไปตามมืออันนี้มันได้หนึ่งเท่าแล้วนะฟ้าเห็นป่ะมันยืดออกมาได้หนึ่งเท่าเนาะอ่ะเดี๋ยวผ่อนก่อนนิดนึงนะอย่าให้เลื่อนนะอย่าให้เลื่อนนะเอาไปมือสองข้างอย่าเลื่อนนะเห็นไหม นะ ผมน้องธรรมชาติเขาเรียกว่ามีความอ่อนตัวดีแต่มันยังตึงมืออยู่เพราะว่าเมื่อกี้เราจับสิบห้านาทีผมมันเพิ่งเดินไปได้หกนาทีเองเห็นไหมอ่ะนี่เห็นไหมตืดเห็นไหมอ่ะอย่างเนี้ยเริ่มขาดแล้วเริ่มรู้สึกไปไม่ได้แล้วงั้นไปไม่ได้เนี่ยแปลว่าผมยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะอย่างที่เราคุยกันไว้ขอให้ได้สี่เท่าโดยที่สามเท่าโดยที่ไม่ขาดรวมจากของเดิมเป็นสี่เท่าโดยที่ไม่ขาดเนาะ
ขั้นตอนที่สาม ล้างผมและบำรุงเส้นผม เริ่มล้างจากบริเวณท้ายทอยและบริเวณกลางผม ก่อนจะให้ลูกค้านอนลง ระวังโคนผมหัก ใช้แชมพู เอส เอช หนึ่ง เพื่อถนอมเส้นผมและลดกลิ่นเคมี หรือสามารถใช้แชมพู เอส พี หก แทนได้เช่นกัน บีบแชมพูใส่มือ วอร์มให้เกิดฟองก่อน แล้วจึงลงสระผม ล้างออกให้สะอาด จากนั้นบำรุงด้วย ที สาม เพื่อป้องกันความร้อนก่อนเข้าเครื่องดัด สางผมเบาๆ แล้วรีดน้ำออกให้หมาด ขั้นตอนที่สี่ เทคนิคการม้วนแกน ใช้แกนดัดเบอร์ ยี่สิบ จำนวนประมาณ สิบแปด แกน หรือปรับตามปริมาณผมของลูกค้า
แล้วก็เทคนิคก็คือเห็นไหมมือคีบนำหวีมาเลยทีเดียวมันจะจบอ่ะฉากอยู่แค่นี้อ่าช่อหน้าเราจะม้วนแนวดิ่งเราก็ไปแนวดิ่งเลยแล้วก็เห็นไหมส่วนที่สั้นที่สุดเราก็ control ไว้นะจ๊ะแล้วก็ให้ปลายที่ยาวที่เราสไลด์ไว้เนี่ยให้มันอยู่ด้วยกันนะเวลาเราจับเราก็จะจับส่วนที่สั้นเนี่ยเป็นเกณฑ์เห็นไหมจับไว้ปลายเนี่ยอ่ะปลายให้มันอยู่รักกันไว้นะจ๊ะอ่ะ โอเคนี่นะส่วนที่สั้นเอาละนะกระดาษนะคะให้มันเลยไปอีกนิดนึงนะนิดนึงนะถ้าสมมติว่าตรงนี้เราอยากจะให้กระดาษมันแนบรักกันแล้วก็สเปรย์น้ำนมฉีดหรือน้ำก็ได้ฉีดเพื่อให้กระดาษมันรับกันตรงนี้อ่ารักกันแล้วเราจะได้ขยับจากส่วนที่สั้นเนี่ยมาตรงปลายเห็นไหมพอตรงปลายเสร็จแล้วอ่าเราก็จะขึ้นแกนแล้วเนื่องจากว่าเราจะม้วนเป็นอ่าอ่า วีหงายเนาะเราก็จะม้วนเอียงมาเก็บปลายเลยเก็บปลายส่วนนี้เราก็ม้วนเอียงเข้าไปนะอ่าปึ๊บอ่ะพอเข้าเสร็จแล้วโยกไปค่ะ นะโยกไปตามให้ได้เนื้อผมนะคะแล้วเราก็ขึ้นตั้ง ตั้งเอียงนะคะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะเกี่ยวห่วงยาง จบ สวยเรียบแน่นตึง
สำหรับช่อแรก ให้ลูกค้าก้มศีรษะลงให้ได้มากที่สุด ขั้นตอนที่ ห้า เข้าเครื่องดัดดิจิตอล ใช้เครื่องดัดสมาร์ทรุ่น สาม แบ่งการทำงานออกเป็น สอง รอบ เพื่อถนอมโครงสร้างเส้นผม รอบแรก อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ใช้เวลา สิบห้า นาที รอบที่ สอง อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ใช้เวลา สามสิบ นาที ขั้นตอนที่ หก เก็บรายละเอียดรอยหักของเส้นผม เป่าลมเย็นให้แกนดัดเย็นลง จนสามารถจับแกนดัดได้ จากนั้นใช้ที่หนีบผม รีบบริเวณรอยหัก โดยใช้อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หากมีรอยหักจำนวนมาก สามารถใช้สเปรย์น้ำนม เอช ที ห้า เพื่อช่วยบำรุงเส้นผม ขั้นตอนที่ เจ็ด เตรียมการโกรกผม ใช้ แอล สอง คริสตัลสำหรับโกรกดัด จำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ผสมกับ อาร์ หนึ่ง เชื่อมแกน จำนวน สามจุดเจ็ดห้า มิลลิลิตร ก่อนลงน้ำยา ต้องทำให้แกนดัดเย็นลงก่อนทุกครั้ง ทิ้งเวลาไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที เมื่อครบเวลาสามารถแกะแกนดัดออกได้ ขั้นตอนปิดงาน ล้างผมด้วยน้ำเปล่าจนสะอาดหมดจด จากนั้นบำรุงด้วยมาสก์วัน เพื่อความนุ่มลื่นเป็นพิเศษ ล้างออกด้วยน้ำเปล่าอีกครั้ง เป่าผม และจัดทรง เสร็จงานค่ะ